Brighton College Bangkok ยุคใหม่แห่งการศึกษา เตรียมเปิดแคมปัสใหม่ย่านวิภาวดี การเปลี่ยนผ่านของ Saint Stephen International School สู่ Brighton College Bangkok วิภาวดี ถือเป็นอีกก้าวสำคัญในภูมิทัศน์การศึกษาไทย ซึ่งรวมปรัชญาการศึกษาที่เป็นที่ยอมรับของ Saint Stephen East Meets West พร้อมด้วยความเป็นเลิศทางวิชาการที่มีชื่อเสียงระดับสากลของ Brighton College ยู เค เข้าด้วยกัน สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมอบการศึกษาคุณภาพสูงสุด สู่วงการศึกษาของประเทศไทย โดย Brighton College Bangkok เตรียมเปิดแคมปัสใหม่สาขาวิภาวดี ในย่านถนนวิภาวดีรังสิต ด้วยงบประมาณการลงทุนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท เพื่อสร้างห้องเรียนและสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความรักในการเรียนรู้ตลอดชีวิต คุณนุสรา อัศกุล บัญญัติปิยพจน์ ประธานคณะกรรมการ Brighton College Bangkok กล่าวว่า
ค่ะวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวที่โรงเรียนนานาชาติเซนต์สตีเวนจะควบรวมเข้าไปเป็นโรงเรียนนานาชาติที่ชื่อว่า Brighton College นะคะกรุงเทพที่วิภาวดีรังสิตนะคะเนื่องจากเรามีการสร้างอาคารเรียนใหม่ ด้านในนะคะที่มีขนาดใหญ่แล้วก็จะสร้างเสร็จประมาณปีหน้า เพราะฉะนั้น Saint Stephen International School ก็จะเปลี่ยนเข้าไปเป็น Brighton College วิภาวดี ซึ่งมาจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นจาก Brighton College ที่กรุงเทพกรีฑาซึ่งได้รับรางวัลที่เรียกว่า British International School of the Year หรือ Independent School of the Year ก็เป็นที่พิสูจน์นะคะว่าเราสามารถเอามาตรฐานการเรียนที่มีมาตรฐานสูงจาก Brighton College ที่อังกฤษเนี่ยมา พัฒนาแล้วก็มาใช้ในประเทศไทยจนประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ด้านครูใหญ่เครือ Brighton College คุณริชาร์ด แคนส์ กล่าวว่า บางครั้งเรามักเห็นว่าวัฒนธรรมไทยและอังกฤษมีความคล้ายคลึงกัน โดยมีราชอาณาจักร ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ชาวอังกฤษที่อยู่ในไทย หรือชาวไทยที่อยู่ในอังกฤษ รู้สึกถึงความเชื่อมโยง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกัน เช่น การใส่เครื่องแบบชุดนักเรียน มารยาท ความเคารพ ความสุภาพ และความเชื่อว่าสามารถรักษาวัฒนธรรมและความทันสมัยได้พร้อมกัน นี่คือเรื่องที่ Brighton College พยายามปลูกฝังให้นักเรียนทั่วโลกเข้าใจผ่านหลักสูตร เรื่องราวของแผ่นดินของเรา เพื่อให้นักเรียนเข้าใจวิถีประวัติศาสตร์ และมีส่วนสร้างสรรค์โลกปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น โดยกระตุ้นให้นักเรียนคิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะและประวัติศาสตร์ ทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของประเทศตนเอง และนำบทเรียนจากประวัติศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เมืองไทยประกันชีวิต ผนึกกำลัง นายาและลิฟเวล ยกระดับ นายาเรสซิเดนซ์ บาย ลิฟเวล ที่อยู่อาศัยเพื่อวัยอิสระ เติมเต็มความสุข ความอุ่นใจ พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ นายสาระ ล่ำซำ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต จำกัด มหาชน เปิดเผยว่า
เป็นการเปิดตัวของโครงการการร่วมมือกันระหว่างทางด้านของตัว LiveWell แล้วก็นายา ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของตัวดูแลสังคมผู้สูงอายุนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของวัยอิสระโดยตรง แล้วก็เป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ยเกษียณนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ Senior Living หรือว่า Independent Living นะครับ ส่วนในมุมของเมืองไทยประกันชีวิตวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีส่วนที่เข้ามาร่วมเป็น partner นะครับกับทั้งสองบริษัทนี้นะครับ ในแง่ของมิติของการออมผ่านเรื่องของตัวประกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบประกันสะสมทรัพย์หรือบำนาญก็ดีนะครับ และรวมไปจนถึงเรื่องของความคุ้มครองสุขภาพและโรคร้ายแรงด้วยนะครับ
ล่าสุด เมืองไทยประกันชีวิต ได้เข้าถือหุ้นในบริษัท นายาเรสซิเดนซ์ จำกัด และบริษัท ลิฟเวล ลิฟวิ่ง จำกัด เพื่อผนึกจุดแข็งและความเชี่ยวชาญ ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายและการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ผู้สูงวัย พร้อมร่วมกันยกระดับ นายาเรสซิเดนซ์ บาย ลิฟเวล โครงการที่อยู่อาศัยแนวคิดใหม่เพื่อผู้สูงวัยในกลุ่มวัยอิสระ บนทำเลริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนนทบุรี ที่เพียบพร้อมไปด้วยการบริการดูแลด้านสุขภาพและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โดดเด่นด้วยการออกแบบให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตอิสระในแบบ Active Aging ได้ยาวนานที่สุด ควบคู่การสร้างความสุขทางกาย ทางใจ และความอุ่นใจรอบด้าน นางอรดี ณ ระนอง ประธานกรรมการ กรรมการบริหาร บริษัท นายาเรสซิเดนซ์ จำกัด กล่าวว่า
สิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือเรื่องการออกแบบ การให้โทนสี การใช้ฟังก์ชัน การใช้เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องกายภาพของผู้สูงวัย แล้วก็รองรับเขาในใน stage ต่างๆนะคะ แล้วก็ มีการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งผู้สูงวัยสามารถหิ้วกระเป๋าแล้วก็เดินเข้าไปพักได้เลย ในตัววัสดุที่เราเลือกใช้ก็เลือกด้วยความระมัดระวัง เพราะคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้สูงวัยค่ะ
ด้านแพทย์หญิงนาถ ฟองสมุทร กรรมการบริหารด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี บริษัท ลิฟเวล ลิฟวิ่ง จำกัด หรือ ลิฟเวล กล่าวว่า
Life expectancy อยู่ที่ แปดสิบห้า ปีนะคะ เรามีช่วงชีวิตถึง ยี่สิบห้า ปีหลังเกษียณ ซึ่งทำยังไงเนี่ยจะเป็นช่วงชีวิตซึ่งเราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ independent พึ่งพาตัวเองได้นะคะ อันนี้คือหลักการของที่เรามาทำโครงการนี้ ซึ่งบริหารจัดการโดยทาง LiveWell ที่นี่เนี่ยคือได้ได้แบบบูรณาการได้แบบ holistic นะคะ มีการดูแลที่ครบในทุกๆองค์ประกอบของชีวิต
Roddonjai ประกาศความสำเร็จยกระดับมาตรฐานการซื้อขายรถยนต์มือสอง ก้าวสู่ปีที่สอง พร้อมเป็นผู้ช่วยขายรถบ้านให้ขายง่ายได้ราคา Roddonjai แพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสองชั้นนำ โดย ที ที บี Drive ประสบความสำเร็จก้าวสู่ปีที่ สอง กับพันธกิจในการยกระดับมาตรฐาน สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อและผู้ขาย ด้วยโซลูชันที่ตอบโจทย์ครบวงจร เดินหน้ารุกตลาดรถบ้านด้วยคอนเซปต์ Sell Smooth Good Price หรือขายง่ายได้ราคา พร้อมเปิดตัวโฆษณาใหม่ โดยมีมาริโอ เมาเรอร์ เป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง นายปิติ ตัณฑเกษม ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที เอ็ม บี ธนชาต เปิดเผยว่า
ทุกธุรกิจที่เราทำเนี่ยเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ทำให้เราสร้างแพลตฟอร์ม Roddonjai ขึ้นมา โดยความตั้งใจคืออยากจะเห็นตัวกลางที่มาช่วยพัฒนาอุตสาหกรรม สร้างความโปร่งใสให้กับคนขายคนซื้อ ให้เกิดกระบวนการที่ยุติธรรมมั่นใจได้นะครับ พอมาถึงวันนี้เราค่อนข้างมั่นใจแล้วล่ะว่าเรามาถูกทาง เราสามารถยกระดับอุตสาหกรรมขึ้นมาได้ แต่เราก็ยังเล็งเห็นว่ายังเหลืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียกว่าตลาดรถบ้าน เพราะเวลาเราจะซื้อรถคันใหม่ เราก็ต้องขายรถคันเก่า กระบวนการของเราเนี่ยเราไม่ใช่มืออาชีพ เราก็รู้สึกว่าโอ้มันยุ่งเหลือเกิน แต่ด้วยแพลตฟอร์มอันนี้แหละครับ มันจะช่วยทำให้อุตสาหกรรมของเราดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งทำให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่ควรได้ก็คือกระบวนการที่โปร่งใสยุติธรรม แล้วก็จะช่วยกันยกมาตรฐานอุตสาหกรรมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
นายชัชฤทธิ์ ตั้งทะเกิงเกียรติ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หัวหน้าผลิตภัณฑ์สินเชื่อรถยนต์ และทรานส์ฟอร์เมชั่น ที เอ็ม บี ธนชาต กล่าวว่า
ก็จริงๆเรามองว่าปีนี้นะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยรถยนต์มือหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมี ภาวะที่ลดลงนะครับอย่างที่เราเห็นยอดขายกันแหละแต่ในตลาดรถมือสองเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ปีนี้แล้วว่าแม้ว่ามันจะมีภาวะเรื่องของตัวราคารถยนต์นะครับที่มันลดลงเนี่ยแต่ว่าในแง่ของยอดการขายครับมันอาจจะไม่ได้ลดลงเท่าตลาดรถยนต์มือหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งในปีหน้าเนี่ยครับเรามองว่ามันน่าจะมีโอกาสในการเติบโตนะเพราะอะไรเพราะว่าในปีนี้ครับจากราคาตลาดที่มันลดราคารถยนต์ที่มันลดลงเนี่ยมันน่าจะทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มเข้าถึงเริ่มเข้าถึงตลาดเนี่ยได้มากขึ้นแล้วล่ะแล้วลูกค้าเองเนี่ยที่รออยู่เนี่ยก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าราคารถยนต์เนี่ยมันน่าจะดู make sense มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าปีหน้าเนี่ยตลาดรถยนต์รถยนต์มือสองเนี่ยน่าจะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็อาจจะมีโอกาสในการเติบโตเหมือนกัน
สำหรับปีที่ สอง ของ Roddonjai ยังได้มาริโอ เมาเรอร์ เป็นพรีเซนเตอร์อย่างต่อเนื่อง พร้อมเปิดตัวโฆษณาใหม่ในคอนเซปต์ อย่าให้ใครตีค่ารถคุณผิดๆ ที่เปิดมุมมองใหม่ของการขายรถบ้าน และ pain point ต่างๆของผู้ขายรถบ้าน ที่มักถูกประเมินค่าต่ำกว่ามาตรฐานเมื่อลงขายเอง มุ่งเน้นให้ผู้ขายเห็นถึงความสำคัญของการตั้งราคาที่เป็นธรรม ผ่านบริการของ Roddonjai ที่ให้ผู้ขายสามารถตั้งราคาขายได้เอง ตามมาตรฐานตลาดด้วย ที ที บี Blue Book ด้านนายฐากร ปิยพันธ์ ผู้จัดการใหญ่ ที เอ็ม บี ธนชาต กล่าวว่า
เนี่ยอาจจะมีประเด็นในเรื่องตัวคุณภาพสินเชื่อก่อให้เกิดการฟ้องร้องการยึดรถมากขึ้นนะครับ มันก็เลยเกิด supply and demand ในตลาดที่ทำให้รถมันไหลเข้ามาในตลาดรถมือสองเยอะราคาก็ตกลง แต่ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นการชะลอตัวของรถที่ไหลเข้าลานประมูลแล้ว แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวถ้ามีการปรับโครงสร้างมากขึ้น มีมาตรการมากขึ้นเนี่ย supply มันจะเริ่มน้อยลงแล้วดังนั้นราคามันจะเริ่มนิ่งมากขึ้น มันก็จะกลับสู่ระบบแบบเดิมได้นะครับ ก็เลยเห็นว่า น่าจะเป็นโอกาสของตลาดรถยนต์มือสอง
กรุงศรีประกาศแผน Go Sustainable with กรุงศรี ยืนหยัดการเป็นผู้นำขับเคลื่อนภาคการเงินของประเทศสู่ความยั่งยืน กรุงศรีขับเคลื่อนสู่เป้าหมายในการเป็นธนาคารชั้นนำแห่งภูมิภาคเพื่อความยั่งยืน ด้วยแนวคิด Go Sustainable with กรุงศรี ให้ความสำคัญทั้งเรื่องการเติบโตอย่างยั่งยืน และรักษาความเป็นผู้นำทางธุรกิจ พร้อมทั้งเคียงข้างให้การสนับสนุนลูกค้าเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับเศรษฐกิจและสังคม นายไพโรจน์ ชื่นครุฑ ประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านกลยุทธ์และวางแผนธุรกิจองค์กร ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัด มหาชน กล่าวว่า
ในเรื่องของการทำ Sustainable Finance เนี่ยกรุงศรีเองเนี่ยเราก็เป็น leader ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เรื่องของ Sustainable Finance นะฮะเรามีการออก Sustainable Link Loan ซึ่งเป็น Product แรกนะฮะในในเมืองไทย รวมถึง Sustainable Link Bond นะครับ แล้วก็ภายในปีนี้เนี่ยเราก็มีออก Product ใหม่ที่เรียกว่า Sustainable Deposit ก็คือเงินฝากสีเขียวด้วยนะครับ เรามีบริษัทแม่เป็น เอ็ม ยู เอฟ จี นะครับ ซึ่งเราก็ได้รับในเรื่องของ global expertise เรื่อง อี เอส จี แล้วก็นำเอามาปรับนำเสนอผลิตภัณฑ์ แล้วก็ work คู่กับคู่ค้าของเราในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในตลาดเมืองไทยครับ
กรุงศรีตระหนักดีว่าการที่เราจะเป็นผู้นำในการเป็นธนาคารที่ยั่งยืนได้นั้น ไม่เพียงต้องปรับตัวสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร และการสนับสนุนลูกค้าด้านการเงินเพื่อความยั่งยืนเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเป็นธนาคารที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริง คือการสร้างรากฐานด้านความยั่งยืนให้แข็งแกร่ง โดยปัจจุบัน กรุงศรีอยู่ในระหว่างการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานให้มีมาตรฐานสากล ที ซี เอฟ ดี ผ่านคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของธนาคาร และจัดทำแผน Transition Plan เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านของประเทศสู่เป้าหมาย Net Zero รวมทั้งเรายังเป็นหนึ่งในธนาคารหลักที่ทำงานภายใต้สมาคมธนาคารไทย เพื่อช่วยภาคธนาคารไทย เร่งพัฒนาแผน Transition Plan สำหรับภาคอุตสาหกรรมอื่น ๆ อีกด้วย ไทยพาณิชย์ เดินหน้าปฏิบัติการ เริ่มเพื่อรอด พร้อมนำ เอส เอ็ม อี ปรับตัวสู่เส้นทางความยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์ ต่อยอดแนวคิด อยู่อย่างยั่งยืน เดินหน้าปฏิบัติการส่งต่อความยั่งยืนสู่ลูกค้า เอส เอ็ม อี ด้วยโครงการ เริ่มเพื่อรอด มุ่งเปลี่ยนความท้าทายจากกระแสความยั่งยืนเป็นโอกาสทางธุรกิจ เตรียมอัดฉีดเงินทุนแก่ผู้ประกอบการ เพื่อยกระดับธุรกิจมุ่งสู่ความยั่งยืน ผนึกกำลังภาครัฐ มอบแคมเปญพิเศษคำปรึกษาทางด้านการปรับตัวธุรกิจ พร้อมเปิดตัว Mentor for Sustainability นำเจ้าของกิจการที่มีความเชี่ยวชาญด้านความยั่งยืน ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ตรง และเทคนิคการวางยุทธศาสตร์การทำงาน เพื่อสร้างผลลัพธ์ได้เร็วและเป็นรูปธรรม ตั้งเป้าจำนวนลูกค้า เอส เอ็ม อี เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน กิจการ และสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนประมาณปีละ สองพัน ล้านบาท นางพิกุล ศรีมหันต์ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธนาคารไทยพาณิชย์ กล่าวว่า
ในฐานะที่ไทยพาณิชย์เป็นองค์กรใหญ่ วันนี้เราก็เป็นมากกว่าธนาคารในการที่จะพาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยปรับตัวส่วนผลกระทบเนี่ยกระทบกันมาเรื่อยๆถ้าทุกธุรกิจปรับตัวแล้วเนี่ยพี่จอกคิดว่าเราเองเนี่ยก็จะรอดโดยไม่ว่าสถานการณ์ใดๆก็จะรอดเหมือนเหมือนกันหมดนั้นอยู่ที่ mindset ว่าวันนี้จะเริ่มปรับตัวเริ่มนับหนึ่งเพื่อจะรอดไหมเป้าต่อปีเนี่ยเอาจริงๆก็คือเราสำรองไปประมาณปีละ สามพัน ล้านแล้วเราปล่อยปล่อยไปแล้ว สามพัน ล้านส่วนของ เอส เอ็ม อี นะคะส่วนของไทยพาณิชย์เนี่ยซึ่งปล่อยเรื่องของสินเชื่อพลังงานเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งได้ว่าค่อนข้างจะเยอะ
การจัดงานแถลงข่าว เริ่มเพื่อรอด จัดขึ้นในรูปแบบสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอน ด้วยการดำเนินกิจกรรมภายในงานในรูปแบบคาร์บอนต่ำ อาทิ การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลหรือย่อยสลายได้ในการจัดงาน การจัดอาหารและเครื่องดื่มด้วยภาชนะที่สามารถใช้ซ้ำ และบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การแนะนำการเดินทางด้วยระบบสาธารณะ โดยแสดงผลการคำนวณคาร์บอนฟุตพรินท์จากการเดินทางของผู้ที่เข้าร่วมงานจากการลงทะเบียนเข้างานล่วงหน้า และได้รับการตรวจสอบจากสถาบันที่น่าเชื่อถือ พร้อมกันนี้ ธนาคารจะซื้อคาร์บอนเครดิตจากชุมชนที่มีการแยกขยะ เพื่อนำมาชดเชยจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นในงาน